คลื่นสึนามิที่ซัดถล่มเมืองใหญ่ๆในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและทางตะวันออกเฉียงเหนือของมหาสมุทรแอตแลนติกไม่ใช่เรื่องที่ว่าจะเกิดหรือไม่ แต่เป็นเรื่องที่ว่าจะเกิดเมื่อไหร่ ช่างน่ากลัวและไม่น่าเชื่อที่คิดว่าเมืองอย่างเมืองคานส์หรือบาร์เซโลนาอาจโดนคลื่นยักษ์ซัดถล่มกระทันหัน แต่ความจริงก็คือแนวชายฝั่งของยุโรปอยู่ในบริเวณที่มีการเคลื่อนที่ของเปลือกโลก คลื่นสึนามิที่เกิดขึ้นทั่วโลกมีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เกิดในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน และมีคลื่นสึนามิเกิดขึ้นในบริเวณนี้มาแล้วอย่างน้อย สองร้อยเก้าสิบ ครั้ง นับตั้งแต่ หนึ่งพันหกร้อย ปีก่อนคริสตศักราช แม้จะมีจำนวนไม่มากนัก แต่ปรากฏการณ์นี้ก็ได้ก่อให้เกิดภัยพิบัติร้ายแรงหลายครั้งตลอดประวัติศาสตร์ของยุโรป ย้อนกลับไปเมื่อปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า แผ่นดินไหวขนาด แปดจุดห้า ริกเตอร์ มีศูนย์กลางอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของแหลมเซนต์วินเซนต์ ก่อให้เกิดคลื่นสึนามิ ทำลายเมืองลิสบอน ซึ่งเป็นเมืองหลวงของโปรตุเกสไปเกือบหมด ประมาณ สี่สิบ นาทีหลังจากเกิดแผ่นดินไหว คลื่นยักษ์ซัดเข้าใส่ท่าเรือและตัวเมือง พุ่งขึ้นตามแม่น้ำทากัส ปรากฏการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเร็วมาก จนคนขี่ม้าหลายคนต้องควบม้าไปยังที่สูง เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ถูกพัดพาไป และนั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของฝันร้ายเท่านั้น จากนั้นคลื่นยักษ์อีกสองลูกก็ซัดเข้าใส่ลิสบอน ภัยพิบัติแบบนี้คล้ายกับที่เราพบเห็นในมหาสมุทรแปซิฟิกหลายครั้งในหนึ่งศตวรรษ แต่เกิดขึ้นไม่บ่อยนักในมหาสมุทรแอตแลนติก คาดว่าสึนามิขนาดใหญ่แบบนี้จะเกิดขึ้นทุก สามถึงห้า ศตวรรษ แต่ตอนนี้มันอาจเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ก็ได้ เมืองมาร์เซยในฝรั่งเศส ชิปิโอนาในสเปน และเมืองอื่นๆ อยู่ในรายชื่อสถานที่สำคัญที่อาจโดนน้ำท่วมในเร็วๆนี้ โดยมีโอกาสประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะโดนคลื่นสึนามิถล่มในอีก สามสิบ ปีข้างหน้า สถิติระบุว่าคลื่นน่าจะสูงกว่า หนึ่ง เมตร ฉันรู้ว่ามันไม่ได้สูงขนาดนั้น โดยเฉพาะเมื่อเราคิดถึงสึนามิ เรามักจะนึกถึงคลื่นสูงที่น่าสะพรึงกลัว เช่นคลื่นที่ซัดอ่าวลิตูยาใน阿拉สกา ซึ่งในกรณีนั้นคลื่นสูงกว่า ห้าร้อยสิบแปด เมตร แต่เราต้องจำไว้ว่าแม้แต่คลื่นสูงเพียง ห้าสิบ เซนติเมตร ก็อาจเป็นอันตรายต่อคนว่ายน้ำได้ เพราะไม่เพียงแต่ความสูงของคลื่นเท่านั้นที่สำคัญ แต่การไหลและการเคลื่อนที่ของน้ำก็สำคัญเช่นกัน ไม่ต้องพูดถึงน้ำท่วมซึ่งสร้างความเสียหายให้กับชายหาด ท่าเรือ และถนนหนทางได้ ถ้าแนวชายฝั่งมีท่าเรือขนาดเล็กและบริเวณน้ำตื้นเป็นพิเศษ เช่นในเมืองคานส์ ภัยธรรมชาตินี้อาจเป็นอันตรายมากขึ้น สึนามิที่มีความสูงประมาณ สอง เมตร ยกรถขึ้นจากพื้นได้ ในขณะที่คลื่นขนาดเล็ก สร้างกำแพงน้ำที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง นอกจากนี้ยังมีเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆเหล่านี้ที่ไม่อาจทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ก็อาจทำให้สูญเสียเงินจำนวนมากได้ ตัวอย่างเช่น เนินทรายขนาดใหญ่ที่เคลื่อนตัวไปมาบนพื้นมหาสมุทร เช่นเดียวกับเนินทรายที่เคลื่อนตัวในทะเลทราย เหตุการณ์เหล่านี้อาจทำให้ท่อส่งหรือสายเคเบิลใต้น้ำสำหรับอินเทอร์เน็ตและการสื่อสารเสียหายได้ และจะทำให้ธุรกิจและรัฐบาลต้องสูญเสียเงินหลายล้านดอลลาร์ นั่นเป็นสาเหตุที่องค์กรต่างๆ เช่น ยูเนสโก กังวลเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่คลื่นสึนามิอันตรายจะพัดถล่มยุโรปในเร็วๆนี้ เพราะงั้นพวกเขาจึงทำทุกวิถีทางเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์เลวร้าย เช่นเดียวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปี สองพันสี่ เมื่อเกิดแผ่นดินไหวที่ชายฝั่งสุมาตราประเทศอินโดนีเซีย ทำให้เกิดคลื่นสูงกว่า สามสิบ เมตรในชุมชนชายฝั่ง ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า สองแสน คน และอย่าลืมเหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ที่นอกชายฝั่งโทโฮคุประเทศญี่ปุ่น ก่อให้เกิดคลื่นสึนามิที่แผ่ขยายเข้าไปถึงในแผ่นดินราว เก้าจุดหก กิโลเมตร และก่อให้เกิดอุบัติเหตุทางนิวเคลียร์ครั้งใหญ่ที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์แห่งหนึ่งริมชายฝั่ง มีผู้เสียชีวิตจากโศกนาฏกรรมครั้งนั้นมากกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน คน และเหตุการณ์ดังกล่าวยังสร้างความเสียหายต่อโครงสร้างพื้นฐานเป็นมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์อีกด้วย ภัยพิบัติเหล่านี้ถือเป็นการเตือนสติครั้งใหญ่ แล้วเราได้ก้าวหน้ามาไกลนับตั้งแต่ปี สองพันสี่ ปัจจุบันเราปลอดภัยมากขึ้น ซึ่งส่วนหนึ่งเป็นเพราะระบบเตือนภัยสึนามิมีประสิทธิภาพสูง ในการตรวจจับสถานการณ์อันตรายนี้ได้อย่างรวดเร็ว ต่างจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอื่นๆ เราคาดการณ์สึนามิล่วงหน้าได้ เราอาจมีเวลาเพียงไม่กี่นาทีในการตอบสนอง แต่ถ้าเราทุกคนรู้ว่าต้องทำยังไง หลายชีวิตก็อาจรอดได้และส่วนใหญ่ก็มักใช้ไซเรนเพื่อแจ้งเตือนผู้คนเกี่ยวกับสึนามิ เพื่อเปิดไซเรนให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ การเตือนภัยสึนามิในเบื้องต้นมักจะอาศัยข้อมูลแผ่นดินไหวเท่านั้น ขั้นแรก ผู้เชี่ยวชาญจะได้รับข้อมูลเกี่ยวกับแผ่นดินไหว คลื่นแผ่นดินไหวเดินทางได้เร็วกว่าสึนามิประมาณร้อยเท่า เพราะงั้นผู้เชี่ยวชาญจึงมีเวลาเพียงพอที่จะวิเคราะห์ข้อมูล และดูว่าแผ่นดินไหวอาจก่อให้เกิดสึนามิหรือไม่และควรออกการเตือนภัยสึนามิในเบื้องต้นหรือไม่ ตัวอย่างเช่น นักวิทยาศาสตร์ที่ศูนย์เตือนภัยของสหรัฐ มักจะออกคำเตือนเบื้องต้นภายใน ห้า นาทีหลังจากเกิดแผ่นดินไหว ถ้าคาดการณ์ว่าอาจเกิดคลื่นสึนามิ คำเตือนเหล่านี้อาจรวมถึงข้อมูลเกี่ยวกับเวลาที่คลื่นมาถึง แนวทางปฏิบัติที่แนะนำและผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นด้วย แต่การส่งสัญญาณเตือนยังไม่เพียงพอเพื่อช่วยชีวิตผู้คน ชุมชนชายฝั่งยังต้องได้รับการฝึกอบรมให้ตอบสนองอย่างรวดเร็วและดีที่สุดด้วย นั่นคือเหตุผลที่ยูเนสโกตั้งโครงการที่เรียกว่า Tsunami Ready ซึ่งมุ่งหวังที่จะฝึกอบรมผู้คนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ชายฝั่งที่มีความเสี่ยง เกี่ยวกับวิธีปฏิบัติตัวในกรณีที่เกิดเหตุการณ์สึนามิภายในปี สองพันสามสิบ แนวคิดก็คือการช่วยให้ชุมชนต่างๆปลอดภัย โดยสอนให้พวกเขารู้จักปกป้องชีวิตและบ้านเรือน แน่นอนว่าการได้รับการรับรองจากยูเนสโกว่าเป็น Tsunami Ready ไม่ได้หมายความว่าชุมชนนั้นปลอดภัยจากสึนามิ แต่เป็นการยอมรับว่าชุมชนนั้นได้ใช้มาตรการทุกอย่างที่ทำได้ เพื่อลดความเสี่ยงจากสึนามิ เพราะงั้นทางการจึงช่วยเหลือชุมชนต่างๆในการเตรียมตัว โดยติดตั้งป้ายอพยพ กำหนดขั้นตอนด้านความปลอดภัย และจัดทำแผนเพื่อเตือนนักท่องเที่ยว อย่างเช่นสเปนที่ติดป้ายเตือนสึนามิตลอดแนวชายฝั่ง รวมทั้งป้ายแสดงเส้นทางอพยพไปยังพื้นที่สูง สเปนจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมนับตั้งแต่ปี สามร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมา มีคลื่นสึนามิพัดถล่มประเทศเพียง เจ็ด ครั้งเท่านั้น เพราะงั้นจึงยากที่จะคาดเดาผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าว แต่เหตุการณ์เหล่านี้อาจสร้างความเสียหายร้ายแรงได้ เมื่อพิจารณาว่าพื้นที่ชายฝั่งของสเปนมีความสำคัญทางเศรษฐกิจอย่างมาก นอกจากนี้ยังมีเขตอันตรายในรอยเลื่อนอัลเวอรอยส์ใต้ทะเลอัลโบรัน ถ้าเกิดแผ่นดินไหวขึ้นตอนนี้ผู้คนจะมีเวลาเพียง ยี่สิบเอ็ด นาทีเท่านั้นที่จะหนีรอดจากคลื่นสึนามิ นอกจากนี้ยูเนสโกยังได้จัดตั้งศูนย์เตือนภัยสึนามิ สิบสอง แห่ง ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ทวีปยุโรปด้วย โครงการนี้ครอบคลุมศูนย์ห้าแห่งที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคเมดิเตอร์เรเนียน และแอตแลนติกตะวันออกเฉียงเหนือ ศูนย์เหล่านี้ช่วยชีวิตผู้คนได้หลายแสนคน เนื่องจากคอยตรวจสอบการรบกวนของมหาสมุทรตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จากนั้นหลังจากวิเคราะห์ภัยพิบัติแล้วก็จะส่งข้อความตามความเป็นไปได้ว่าเหตุการณ์นั้นที่จะก่อให้เกิดสึนามิหรือไม่ ระดับความรุนแรงมีตั้งแต่ไม่มีผลใดๆ ไปจนถึงทำลายล้างอย่างรุนแรง ซึ่งถ้าอย่างหลังเกิดขึ้น พวกเขาเข้าใจว่าอาคารอิฐเกือบทั้งหมดอาจพังทลายลงได้ด้วยคลื่น และแม้แต่โครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กที่แข็งแรงที่สุด ก็อาจได้รับความเสียหายหนัก จนถึงตอนนี้เราพูดถึงคลื่นสึนามิที่เกิดจากแผ่นดินไหวตามขอบแผ่นเปลือกโลกที่บรรจบกันเป็นส่วนใหญ่ ในความเป็นจริง แผ่นดินไหวมีส่วนทำให้เกิดคลื่นสึนามิมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อย แต่คลื่นสึนามิอาจเกิดจากดินถล่ม การระเบิดของภูเขาไฟ และแม้แต่อุกกาบาตชน ผู้เชี่ยวชาญยังกังวลว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศในปัจจุบัน เราอาจเห็นสึนามิจากอุกกาบาตเกิดมากขึ้นในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ซึ่งเกิดจากสภาพอากาศที่เลวร้าย และอาจสร้างความเสียหายให้กับแนวชายฝั่งที่มีพื้นทะเลตื้น มันอาจไม่ใหญ่โต หรือเป็นที่รู้จักเท่าสึนามิจากแผ่นดินไหว แต่ก็สร้างความเสียหายต่อทรัพย์สินและก่อให้เกิดอันตรายแก่ผู้คนได้ ตัวอย่างเช่นในปี สองพันหก สึนามิจากอุกกาบาตพัดถล่มท่าเรือซิวดาเดลาบนเกาะมินอร์กาของสเปน เรือยอชโดนเหวี่ยงชนกัน และต่อมาก็เกยตื้นอยู่ที่พื้นท่าเรือในขณะที่น้ำลดลง ส่งผลให้เกิดความเสียหายมูลค่าหลายสิบล้านยูโร โชคร้ายที่สึนามิจากอุกกาบาตในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน มักจะรุนแรงในช่วงฤดูร้อน เพราะงั้นถ้าคุณวางแผนจะไปพักผ่อนในยุโรป ให้คอยเฝ้าระวังสัญญาณของคลื่นอันตรายด้วย ถ้าคุณเจอคลื่นสึนามิที่กำลังเคลื่อนตัวมาทางคุณอย่างกระทันหัน โปรดจำไว้ว่านี่คือเวลาที่ต้องตอบสนอง หนีไปยังพื้นที่สูงให้ไกลจากชายฝั่งมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ให้ความสนใจเป็นพิเศษกับการแจ้งเตือนฉุกเฉินและข้อมูลต่างๆ และปฏิบัติตามคำแนะนำของหน่วยงานในพื้นที่ ที่สำคัญที่สุดคือ อย่าอยู่รอถ่ายรูป ให้ออกจากพื้นที่ทันทีที่คุณสังเกตเห็นสัญญาณของเหตุการณ์อันตรายนี้ หรือเมื่อคุณได้ยินคำเตือนอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับคลื่นสึนามิดูแลตัวเองให้ดีนะทุกคน